ก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ Channel Follow Me Follow You นะครับมา Open Box โมเดลกันอีกแล้ว นะครับ ก็วันนี้เป็นโมเดล Honda Civic นะครับ ตัวนี้เป็น ek9 นะครับ ถ้ายอดฮิตบ้านเราเป็น อี จี ซิกซ์ สามประตูนะครับ อันนี้เป็น ek9 รุ่นรุ่นตอบมาเป็นตาโตนะครับ มีสามประตู รุ่นนี้เป็น เอส ไอ อาร์ ทู นะครับ ยังไม่ใช่ Type R เดี๋ยวเรามาดูในกล่องมีอะไรบ้าง กล่อง โมเดลตัวนี้เป็นของ fujimi นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดผมจะมารีวิวให้ดูวันนี้มีอะไรบ้างในกล่องนะครับ ก็เบื้องต้น ชิ้นส่วนจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ผมห่อ bubble ไว้กัน แตกนะครับ เรามาดู body กันก่อน นะครับ body เป็นสีแดงนะครับ เสา A ครบนะครับไฟหน้าตาโต นะครับ body สีแดงคันนี้ มีอะไรอีกกระจกนะครับ มีกระจกมีซันรูฟมีช่องเจาะเจาะซันรูฟแต่จริงๆตัว body ก็ ถ้าอยากจะเจาะเองก็ได้นะครับ มีรอยมาให้ นะครับ ใช้คัตเตอร์ไล่เส้นไป นะครับ เพราะตัวกระจกมีเจาะช่องซันรูฟให้เรียบร้อย นะครับ นี่ นี่เป็นกระจกหลังนะครับ แล้วก็ไฟหน้า ยาง นะครับ ยางนิ่ม นะครับ อันนี้ภายใน ห้องโดยสารมีคอนโซลให้เลือกขับซ้ายหรือขับขวานะครับ คุ้มนะครับ ได้สองสองข้างเลย พวงมาลัยมีสี่ก้านและสามก้าน แล้วแต่ชอบเราจะทำเป็นเวอร์ชั่นไหนนะครับ มีหางหลังนะครับ มีแก๊ปหลังด้วย นะครับ มีเบาะหลังเรียบร้อย อันนี้พื้นรถนะครับ พื้นรถมีถ้อยเสียแยกมาให้ มีเบาะ standard นะครับ นี่ความต่างจะมีหมอนให้เลือก แล้วแต่ชอบหมอนแบบไหนนะครับ มี สามคู่เลย ได้หมอนมาเพียบ นะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ เป็นลาย อ่า Civic นะครับ อ่า decal มาเพียบ นะครับ มี decal ของแต่งมาครบเลยนะครับบลาย มูเก้น นะครับ มูเก้นได้มาหลายตัวเหมือนกัน ไฟซิเกนนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ข้างรถ vtec นะครับ คันนี้ไม่มี H แดงนะครับ แล้วก็หน้าหน้าปัดเป็นสีดำเข็มแดง นะครับ อันนี้มี บังพ่นมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็สะดวกหน่อย ไม่ต้องไปวัดขนาดตัดเองเขาเตรียมมาไว้แล้วนะครับ คู่มือนะครับ งาน fujimi รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นก็จะมีชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับ นี่วิธีเช็คชิ้นส่วนครบไม่ครบดูตามนี้ได้เลย นะครับ อ่า ก็ decal ให้มาเยอะพอสมควรนะครับ ก็แล้วแต่เราจะติดของแต่งหรือไม่ติดก็ได้ นะครับ ประกอบง่าย ชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับ นะครับ เน้นทำสี body นะครับ รายละเอียด body ด้านนอกเท่านั้นเอง นะครับ มีแค่นี้เองง่ายๆ นะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ตามไป จัดกันได้เลยนะครับ วันนี้ รีวิว Civic ek9 จบแล้วนะครับ ชิ้นส่วนประกอบง่ายครับคันนี้สำหรับมือใหม่ แล้วก็ชอบภายนอก body สวยงาม decal เยอะ มีคอนโซลขับซ้ายขับขวานะครับ ให้เลือกเลย นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ